You sure you want to go through the storm? You crash, we can't come back for you.
I know. I need cover from that sentinel.
Approaching 4546 speed. Surface temperatures. Life pod deployed.
โห อัปเดตใหม่นะครับเนี่ย เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับเกม Subnautica Below Zero นะครับ ภาคนี้ก็เป็นภาคต่อจากภาค Subnautica ธรรมดานะครับ นะ ก็เพิ่งมีอัปเดตปล่อยมานะครับ ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ผมเลยอยากมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็น่าจะต้องไปตรงนั้นนะครับนะ นะครับนะ เกมนี้เป็นเกมที่มีผู้พัฒนาน้อยจริงๆนะครับ แต่ดูภาพสิครับ น่าคุ้มนะครับ คุ้มราคาจริงๆแต่กว่าภาคแรกจะออกมาเสร็จเนี่ยก็นานเอาเรื่องอยู่นะครับ ภาคนี้ก็น่าจะนานเหมือนกันผมว่านะครับกราฟิกนี่ผมปรับเป็น High นะครับก็ค่อนข้างกระตุกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเกมภาพมันสวยเกินไปนะครับ ภาพมันสวยรับไม่ไหว อันนี้ไอปลาตาเดียว น่าจะต้องเอาไปย่างนะครับ เหมือนภาคก่อนๆ ภาคก่อนๆมีภาคเดียวนะครับ ภาคเดียว ได้ copper ด้วย อุ้ยอุ้ยมานี่ มานี่ ไปไหน นี่เหมือนปลาทูบ้านเราเลยนะครับนี่ จะเข้ามาก่อนอื่นเลยหิวข้าวครับ แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ผมรู้สึกว่าเสียงเกมเบามากเลย เฮ้ย อันนี้คือหลอดเลยวะ ความสุขใช่ไหม ผมไม่รู้ดิ อันนี้ผมไม่รู้นะ มันน่าจะเพิ่งอัปเดตมา อร่อย อ้าว ให้ทำอะไรเนี่ย เข้ามาแล้วทำไงต่อ โอ้ เฮ้ยดูของครับก่อน อันนี้อาหารไม่น่ามีอะไรครับ น่าจะกินได้หมด เฮ้ย มีถังออกซิเจน มีฟินเอาไว้ว่ายน้ำเร็วนะครับ ว่ายน้ำเร็วขึ้น 15% ไม่รู้จะเร็วจริงไหม ครับมีเครื่องสแกน เครื่องสแกนนี่ผมว่าต้องเอาก่อนเลย เดี๋ยวดูก่อนมันครับด้วยอะไรบ้าง แบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ทำจาก ribbon plant 2ครับ แล้วกับทองแดง ทองแดงผมเก็บมาแล้วเมื่อกี้ นี่ไง ครับผมจะไปหาไอ ribbon plant นะครับ ซึ่งมันอยู่ตามซอกหลืบนะครับ นะ เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตมีหลอดอุณหภูมิได้ดิ นะครับ patch ก่อนๆมันไม่มีนะครับนะแสดงว่าอยู่ที่หนาวๆมาได้แล้วดิ แบบบนบกอะไรเงี้ย นี่ตรงนี้มี fragment ครับ ผมจะจำไว้ นะครับ fragment พวกนี้มันต้องใช้เครื่องสแกนมาสแกนนะครับแล้วเราจะได้ปลดล็อกของแล้วการปลดล็อกของ หินอ๋อ ว่ามันฟินจริงๆเลยนะครับ
Oxygen.
โอ้โห ดูครับสวยจนแสบตา เหมือนจะ mark ได้ด้วยนี่ เนี่ย mark ไว้ ฟืบฟืบ นะ เฮ้ย ไอ้ขาวๆนี่ทำจากอะไรวะ ผมไปดูแป๊บนึง อันนี้ใช่ไหม อ๋อ สาหร่าย น่าจะเหมือน ภาคที่แล้วนะครับ เฮ้ย อันนี้ เฮ้ย เมล็ดฟัก น่าจะอยู่ น่าจะ อะไรวะ นี่แนงมานี่เลย น่าจะอยู่กับสาหร่ายแล้วผมว่า นะ ว่ายน้ำอย่างช้าเลยแล้วครับ เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย มันจะมีพวกแบบไอ้ stalker ฉลามเหมือนภาคที่แล้วไหม บอกว่าไม่ได้ไม่ดีนะ copper เยอะมากครับแถวนี้ แต่ออกซิเจนจะหมดอีกแล้ว โอ้ กูละเหนื่อย ลงไปใหม่ครับ เฮ้ยนี่
New creature discovered.
เฮ้ย ไอปลาตัวนี้มันเปลี่ยน texture เลยนะ ผมเคยมาเล่น patch ก่อนนะครับ texture ไม่เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาไอ้นี่ก่อน ไอ้แดงๆ นี่ไงมันอยู่กับสาหร่ายจริงๆด้วย เอามาเยอะๆเลยครับ
New blueprint acquired.
นี่มาหมดเลย เอ้ยกินได้น้ำด้วย สดเลยครับ จังหวะนี้ เอ้ยผมว่าตรงนั้นน่าจะมีไอ้ ribbon plant ที่เอาไว้ทำแบตเตอรี่ นั่นไง ว้าว แล้วนี่หินลอยได้ What the fuck นี่ครับผม มีอย่างเยอะ ตั้งสองอันเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยมาดีกว่าเดี๋ยวจมน้ำตายไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวก่อนขึ้นครับงก รีบขึ้นครับรีบขึ้นไม่ทันไม่ทัน มืดแล้วมืดแล้วอย่า มึงมานี่เลยมึงไปทำไมหน้าบ้านกูเนี่ย ให้ที่เล่นเหรอ นะครับเฮ้ยอันนี้อะไรวะ น้ำมันหล่อลื่น เฮ้ยผมว่าขาไว้ดีกว่าไม่เสียหาย โอ้ได้เป็นขวดซะด้วย ซิลิโคนครับขาไปหมดเลยครับ ท่าน <laughs> ผู้ชมอยู่ฝั่งดูฝั่งขวาครับ <laughs> ไอ้เหี้ยครับตีนกบไป6 อันนะโอ้โหมาทำไมวะเนี่ย น้ำเอาสอน มึงด้วยไอ้ปลาตาเดียวมึงด้วย เป็นอาหารกูแล้ว นะครับโอ้ได้มีดด้วย นะ ไปฟาร์มทีเดียวได้ของทุกอย่างเลยนะครับไอ้นี่ก็กล่องเก็บของแบตเตอรี่ copper wire เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับกินข้าวก่อน อ๋อโอ้โหครับดูครับ <laughs> แม่งทะลุหลอด the fuck เฮ้ยทำไมมัน108วะนี่ โอ้แบตเตอรี่มีบอกด้วยครับว่าเหลือเท่าไหร่โอ้โห ไม่เจ๋งว่ะอัปเดตนี้เฮ้ยผมจำได้ว่าแต่ก่อนมันกินช่อง9ช่องนะครับไอ้กล่องตัวนี้ หรือเปล่าเดี๋ยวผมคิดไปเองนะเก็บซิลิโคนก่อนครับ ผมลืมครับตีนกบว่ะทุกคน ชึบนี่ครับซิลิโคน2อัน จืบนะครับต่อไปเราจะต้องสาหร่ายนะครับมาทำตะข่ายไฟเบอร์นะครับ เพื่อทำอุปกรณ์นี้นะครับ อุปกรณ์ทำอะไรวะเครื่องออกซิเจนนะครับนะ แต่ตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วน่ากลัว ใครเป็นโรคกลัวทะเลนี่เล่นไม่ได้เลยนี่เฮ้ยผมเอ้ยเอากล่องไปวางก่อนดีกว่า ไอ้เจ้าสแกนเดี๋ยวผมมาสแกนมึงแน่ใจเย็นๆไปไหน ออกซิเจนหมดครับ ไอ้ตรงนั้นมีเบคอนครับ supply ฉุกเฉินเฮ้ย มีแบบ supply มาให้เราด้วย นะครับอุปกรณ์ที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับคืออันนี้นะครับ Air Bladder นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันดียังไงนะครับนะ เสียงเลยวะ เฮ้ยครับไอ้เหี้ยใครเหยียบอะไรวะ วันแรกมันก็เอาแล้วเหรอไม่เอานะไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ทุกคนนะครับเสียงเลยวะ ครับอุปกรณ์นี้นะครับ มันจะสูบลมให้เต็มอย่างนี้นะมันจะพองป้องอย่างนี้นะ แล้วเราก็คลิกขวานะครับ มันจะขึ้นไปที่สูงนะครับ มันจะขึ้นไปเหนือน้ำให้เราเลยด้วยความรวดเร็ว มานี่ มานี่ว่ายทำไม คิดว่ามีหางแล้วเฟี้ยวเหรอ
คิดว่าผมเฟี้ยวเหรอ
โอ้ไทเทเนียมครับเห็นแล้วมันหงุดหงิดมันอยากสแกนว่ะ เออว่ะผมต้องทำคือต้องไปเอาสาหร่ายนี่ว่ะลืม แต่ขี้ไฟด้วยมีดจ้าจ้าจ้า ไม่สับแม่งเลย
New blueprint acquired.
นะครับสักประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเปลืองของเข้าบ้าน ว้าวเครื่องสแกนครับผม น่า ว้าว นี่ครับสิ่งที่เราต้องการคือตาข่ายไฟเบอร์นะครับ ทำไมได้แค่นี้วะ แต่ก่อนรู้สึกว่าไอ้สาหร่ายหนึ่งอันมันจะได้ตาข่ายไฟเบอร์ถึง2เลยนะครับเดี๋ยวนี้เหมือนมันลดมั้งเหมือนของมันเฟ้อเกินไป <laughs> ไม่กินจนท้องจะแตกแล้วครับ127โอ้โหไม่เกิน100เป็นไปได้ในเครื่องสแกนแล้วครับไปเลยครับตอนนี้ ไม่อยู่อะ ไม่อยู่สลา นี่สแกนได้ รูปแบบชีวิต เดี๋ยวผมจะมาแปลให้คลิปหลังๆนะครับนะ เพราะขี้เกียจ มึงมานี่ ผมจำได้ว่ามันมีแฟกเมนต์นี่ แถวๆเนี้ยนี่ไงเจอแล้ว ไม่รอดหรอกนะไม่พ้นเราหรอก แล้วก็เหมือนจะมีด้านล่างด้วยผมจำได้น่าจะตรงนี้มั้ง ไอหินนี่ก็สแกนได้เหรอ หินกาลีน่า ข้อมูลทางธรณีวิเอ้ยเมื่อกี้
Oxygen.
โหอันนี้หายากนะครับนี่ตะกั่ว มันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่ใช่ผมจำดอกไม้ต้นนี้ได้นี่ไงเจอแล้วครับเจอแล้ว เอาอีกหนึ่ง เฮ้ยอันนั้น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  ว้าวครบแล้วครับ <laughs> ป่าเป็นงองแงงงองแงงมากเลย เฮ้ยของ ไอตัวนี้มันขโมยของนะครับนะถ้าเราเจอมันเราไม่ควรถืออะไรทั้งนั้นนะครับไม่เอาไปแล้วไม่คืนด้วยนะ เชี่ยนี่ อย่าอยู่นั่นแหละ ตามไม่ได้เดี๋ยวไอ้โง่โง่ นั่นครับดูครับ มีดกูไอ้เชี่ยนี่ เชี่ยนี่มีดกูไหมมีดกูมึงอยากได้ไหมครับเองว้า นี่ เอาไปไหนแล้ว เอาหาย เอาผีหลอกเลย
Oxygen.
ออกซิเจนหมด เราต้องไปตรงนู้น ไม่จบกับกูเนาะไอ้เชี่ยนี่ ให้มันยังไงกับเราวะ เฮ้ย ไอ้เชี่ยของกูไหม นี่สับแม่งเลยสับ สับ สับ สับสับ สับ นี่ไง ไอ้ชักกระเดี่ยวชักกระเดี่ยว นี่ ตายเป็นไหมเนี่ย
Oxygen.
เมื่อไหร่มันจะตายดิพี่ ตายสมหน้าไอ้โง่ อันนี้ตัวอะไรวะ เฮ้ยตัวนี้น่าจะเพิ่งอัปเดตมานะครับเนี่ย เฮ้ยเอามาถุยน้ำลายด้วย สแกนก่อนครับ <laughs> ทำอะไรไม่ได้สแกนก่อน นี่ทำอะไรไม่ได้สแกนอย่างเดียวเลยครับ นี่ เฮ้ยขี่ได้ด้วยเฮ้ย มึงพากูไปไหนเนี่ย เอา มึงพากูไปไหนเนี่ยเดี๋ยวขึ้นก่อนครับจะตาย ไม่มีการหายใจแบบ <gasps>
New technology acquired.
เข็มทิศ น่าจะเป็นอะไรวะบูปินนะครับบูปิน อุปกรณ์นำทาง เฮ้ย PDA ดาวน์โหลดข้อมูล ว้าว อันนี้ สแกนซ้ำซ้อน เอ้ยของกูไอ้เหี้ยนี่ เอ้าแข็งทุกคนครับผมแข็งเอา อะไรนี่ What เอ้ยตายโอ้โหตายเลยครับโอ้ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ฮะ เฮ้ยผมงงว่ะทำไมอยู่ดีผมโดนแช่แข็งอ่ะ กูว่าไม่ใช่กูว่าบั๊กแล้วครับผมว่าบั๊กละ ดูมือดิครับ